สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธัญลักษณ์ทองศรี อาสาสมัครท้องถิ่นรักโลก ปัจจุบันประกอบอาชีพเกษตรกร อาศัยอยู่ที่หมู่ 7 ตำบลเขาชนกัน อำเภอแม่วง จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ งานอดิเรกรับจ้างทั่วไป ชอบปลูกผัก งานเสริมเป็นอสม เป็นอปพร อพม จิตอาสา และอถรค่ะ บทบาทและหน้าที่ในการเป็นอถร ปฏิบัติตนให้เป็นแบบอย่างในการจัดการขยะและรักษาสิ่งแวดล้อม เผยแพร่ข้อมูลข่าวสาร เพื่อเสริมสร้างจิตสำนึกในการจัดการขยะและรักษาสิ่งแวดล้อม เข้าร่วมกิจกรรมและให้ความร่วมมือกับหน่วยงานทุกภาคส่วน
การดำเนินงานเกี่ยวกับการจัดการขยะในครัวเรือน คัดแยกขยะภายในบ้าน แยกขวดพลาสติก ขวดแก้ว กระดาษ ถุงพลาสติก แยกขยะเปียก เททิ้งลงในถังขยะเปียกที่ฝังไว้โคนต้นไม้ เพื่อเป็นปุ๋ยให้กับต้นไม้ การคัดแยกขยะนั้น เราสามารถลดโลกร้อน และเป็นรายได้ได้ โดยนำขวดพลาสติก ขวดแก้ว กระดาษ นำไปเข้าธนาคารขยะ และสามารถแลกขายได้ การดำเนินงานเกี่ยวกับการจัดการสิ่งแวดล้อมร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โดยการจัดทำแปลงสมุนไพร 1 อบท 1 สวนสมุนไพรอบต โดยนำขวดพลาสติกที่แยกจากการคัดแยกขยะนั้น มาทำเป็นแปลงผักเพื่อลดโลกร้อน และเป็นแปลงสาธิตเพื่อแหล่งเรียนรู้ให้กับเยาวชน ประชาชน และผู้สูงอายุในพื้นที่ได้ การขยายผลการดำเนินงานของอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลกร้อนกับภาคีเครือข่าย ได้ร่วมดำเนินงานจัดทำขยะเปียกในหมู่บ้านทุก 17 หมู่ให้ครบ 100% ร่วมกันขับเคลื่อนกับอบต. กับหมู่บ้าน ในการทำฝังขยะเปียกไว้ภายในบ้าน แถวโคนต้นไม้ และมีการทวนสอบเป็นระยะร่วมกับอบต. ร่วมกับหมู่บ้านให้ได้ 100% และถ้าหลังไหนไม่มีการทิ้งขยะเปียก เราจะมีการแนะนำผลักดันให้ลดขยะภายในบ้าน โดยการให้มาทิ้งในถังขยะเปียก ถ้าเต็มแล้วก็แนะนำให้ย้ายไปฝังอีกต้นบนต้นไม้อีกต้น เพื่อเป็นปุ๋ยต้นต่อไป หรือฝังในแปลงผักเพื่อให้ได้เป็นปุ๋ยในแปลงผักเช่นกัน
อถร ทำงานด้วยใจ ใส่ใจการจัดการขยะ รักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ให้ยั่งยืนและถาวรมั่นคง ขอบคุณค่ะ